ที่รักไม่รักที่หลงไม่หลงซ่อนในอารมณ์ในซอกลืม ในจิตในฝัน
โอ้โห
อยากอยู่อย่างนั้นแม้แต่ไม่ต้องสัมผัสเธอ ขอเพียงเท่าได้คงอยู่อย่างนี้สิ่งดีก็ล้นจนเกินสู่ อารมณ์มันลืม จะเก็บเธอไว้ สุดใจ
โอ้โหทุกคนที่ได้ฟังนะครับพลังเสียงสุดยอดจริงๆพี่พี่ชื่ออะไรครับ
พี่จงครับ
พี่จงพี่ฮะ
พี่ยมครับ
นี่พี่ยม
พี่จงกับพี่ยงนะฮะวันนี้มาเจอกันโดยบังเอิญนะครับแล้วก็รู้ว่าพี่จงเนี่ยเป็นเงาเสียงของพี่ปูพงษ์สิทธิ์ด้วย
ครับ อืม ครับ
ใช่ไหมครับอ่ะพี่ยืนยันหน่อยฮะ
ครับยืนยันครับเงาเสียง
กิ๊กดูสงครามเพลงเงาเสียงพี่พี
กิ๊กดูเงาเสียงของพี่เสดิร์ด
พี่พีเสดิร์ดตั้งแต่
อ๋อพี่พีเสดิร์ดด้วย
ใช่ครับโอ้ขอบคุณมากวันนี้เจอกันโอ้ย
ครับ โอ้ยผมอะคนลุกพลังเสียงสุดยอดเลยอะพี่
ขนลุกหมดแล้วเนี่ย โอ้
มือกีตาร์ระดับขั้นเทพ
โอ้โห
นะฮะ
แฟน
ครับ
ตอนนี้
คลับเขามหาศาลอยู่แล้วทั่วประเทศไทยโดยเฉพาะเพลงพิเศษเนาะ
เป็นเอฟซีอยู่แล้วเอฟซีอยู่แล้ว
โอ้ขอบคุณมากครับทีนี้ผมอยากรู้ไอ้เสียงกระเส่าเหมือนพี่ปูเนี่ยพี่ทำยากไหมอะ
ง่าย มันทำยากไหมมันก็มันก็ไม่ยากนะมันก็เราเล่นเคยร้องอย่างนี้มาตลอดอยู่แล้ว
โอ้เคยร้องแบบนี้อยู่แล้วครับผมมาฟังพี่ปูแล้วรู้สึกว่ามันได้อารมณ์มากอะคือชอบนะพี่ปูพงษ์สิทธิ์ผมก็นำไปเล่นกลางคืนบ่อยๆพวกเพลงเร็วๆพวกหนุ่มน้อยอะไรพวกเนี้ยแล้วก็เพลงเจ้านายผมชอบมากเลย
ใช่ครับ อืมอืมอืม ครับ อืม โอ้โห
โหมันบู๊บู๊ดี A minor อะ
ว้าว
แต่แต่จำไม่ค่อยได้แต่เล่นนานแล้ว
อือหือ
ใช่ไหม
น่า เนี่ยประมาณนี้
นัวนัวหน่อยแต่แต่เพลงเนี้ยผมตอนเอาไปเล่นกลางคืนมันมากแต่พี่น่าจะร้องหลายเพลงของพี่ปูเลยหรือเปล่า
ใช่ไหม ใช่ทุกเพลงแทบทุกเพลง
ครับทุกเพลง
แทบทุกเพลง